เมื่อทีชาร่าได้เป็นสตาร์ลอร์ดวอชเชอร์ได้เล่าว่าในโลกที่ปีเตอร์ควิลโดนจับตัวไปจากโลก และได้เป็นสตาร์ลอร์ดในภายหลัง แต่ในอีกจักรวาลหนึ่งลูกน้องของยอนดูได้พาไปที่วากันดาและลักพาตัวทีชาร่ามาแทนและด้วยที่ทีชาร่าอยากผจญภัย ยอนดูชอบทีชาร่าเลยพาไปอยู่ด้วยกัน และโกหกทีชาร่าว่าวากันดาได้ล่มสลายแล้ว และทีชาร่าก็ได้เติบโตเป็นสตาร์ลอร์ดแต่ได้เป็นจอมโจรสตาร์ลอร์ดที่ขโมยของจากคนรวย ไปแจกจ่ายคนจน เป็นคนจิตใจดี และเป็นคนที่มีชื่อเสียง อันเป็นที่รักของทุกคน ถึงขนาดที่ว่าโน้มน้าวธานอสให้ล้มเลิกภารกิจลบล้างสิ่งมีชีวิตครึ่งจักรวาลได้ เมื่อเนบูล่าได้พบกับทีชาร่าเธอได้เสนอช่วยจักรวาลโดยไทเพลิงปฐมกาลสิ่งนี้สามารถฟื้นดาวที่ดับไปแล้วให้กลับมาเขียวขจีได้ โดยที่ว่าทีชาร่าชอบช่วยเหลือผู้อื่น เขาคิดว่าไทเพลิงปฐมกาลช่วยสิ่งมีชีวิตนับล้านให้ไม่ต้องอดตายได้ เขาเลยตกลงกับทีมราเวนเจอร์ยอมเสี่ยงทำภารกิจนี้ โดยเขาต้องแย่งชิงสิ่งนี้มาจากเดอะคอลเลกเตอร์เจ้าพ่อไร้ปราณีที่อันตรายที่สุดในจักรวาลนี้ทีชาร่าได้วางแผนกับทีม แล้วแอบเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ และเข้าต่อสู้กับเดอะคอลเลกเตอร์อย่างยากลำบาก จนชิงไทเพลิงปฐมกาลไปได้ ภารกิจนี้ทำให้ทีชาร่ารู้ว่าวากันดายังไม่ล่มสลาย และคนในบ้านก็ยังตามหาเขาอยู่ ยอนดูได้บอกว่าเขาแค่อยากจะเติมเต็มความฝันของทีชาร่าทีชาร่าได้กลับไปวากันดาพร้อมกับยอนดูและทีมราเวนเจอร์ ตอนนี้ทีชาร่ามี 2 ครอบครัว และไม่ใช่แค่ฮีโร่ของจักรวาล แต่เป็นว่าที่กษัตริย์ของวากันดาด้วย